ได้ข่าวมาแว่วๆเอาแล้วมาแล้วนะ
เอาข่าวอะไรข่าวอะไร
ได้ข่าวว่า อยู่ที่ที่ใหม่เนี่ย นะครับ มันอยู่ใกล้กับคำชะโนด ฮะ อยู่ใกล้กับคำชะโนดนางรำเยอะเขาว่า นะฮะ นางรำเยอะนะ วันนั้นนะครับ ก่อนที่ผมจะมามาที่นี่นะรอบเนี้ย มีชาวบ้านนะเพิ่นฝากถามมาว่า วันที่ย้ายองค์ปู่ไปอยู่ตรงนั้นเขาขอไปรำขอพรร่วมได้ไหม มีชาวบ้านหลายคนอยากจะมาขอรำร่วม
อืม ในพื้นที่นะ
ใช่เขาขอรำขอพรไม่ได้ว่ามีจ้างอะไรเขาอยากจะรำ
รำเอง
ใช่เขาอยากรำขอพรเพราะว่าเขาเขาได้จะติดตามพวกเราอยู่ตลอดแล้วล่ะเขาน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าที่นี่ก็มีการรำขอพรรำอะไรกันตลอด
เขาก็ศรัทธาแหละเนาะ
นะ ใช่เขาศรัทธาเพราะว่าเขาแถวนั้นเขาเป็นนางรำ
นับนับถือ
เอ่อ คำชะโนดไงเขา
สายยาน สายยานพญานาคนะ
ใช่เขาก็เห็นว่าจะมีพญานาคไปอยู่ที่หมู่บ้านเขาก็อยากรำด้วย เขาอยากจะขอพรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แต่เราอาจจะเห็นท่ารำที่ นะ ที่อีกอีกแบบหนึ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็
ใหม่ๆ ตามตามวัฒนธรรม
ใช่นะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นนางรำอีกแบบหนึ่งนะ
พื้นที่ก่อน
ในแต่ละหมู่บ้านนะครับ อาจจะเป็นหมู่บ้านวังน้ำเที่ยง นะแล้วก็ หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็หมู่บ้านจำปาดงแถวๆนั้นแหละนะครับ
ห่วยห่วยห่วย
นะ เนาะ อาจจะเห็นนางรำมาแจมเยอะเลย นะครับ พอเห็นชาวบ้านวันนั้นแม่ปุ้ยเพิ่นก็ฝากถามผมมาชาวบ้านก็ฝากถามมาเยอะเลยเขาอยากจะรำร่วมได้ไหม นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะได้นะ นะครับน่าจะได้อยู่นะป้าก็จะให้รำได้อยู่นะครับรำขอพรรำอะไรนะครับแต่ว่าต้องรอองค์ปู่ไปซะก่อนนะไปอยู่ตรงนั้นซะก่อนตอนนี้ยังยังนะ รอให้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะรำได้อยู่
อีกไม่นานหรอก
นะครับ อ่า
<coughs> ดูแล้วอีกไม่นาน
เนาะ เห็นแล้วบ่
ยังไม่เห็นได้ยินป้าพูดไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ย
เห็นแล้ว อ๋อ นึกว่าเขาไปดูแล้วนะ
ยังเข้าวันนี้แหละ
วันนี้เราก็
วันนี้ยังไงก็ต้องได้เข้า
วันนี้เรามีตัวช่วยใน เอฟ ซี ทัดนี้นะแจ๋ว
เต็มที่ครับผม
วันนี้ลุยเต็มที่นะฮะ
ครับ
จ่าเอ็มเมานะฮะ
เหมารอบเหมารอบ
<laughs> ผู้ช่วยช่างนะฮะ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
เออ ผู้ช่วยช่างนะพี่น้อง
หยิบจับตัดอะไรได้หมด
ได้หมด
แต่ว่าเชื่อมไม่ได้
<laughs> วันนี้เราก็ลุยเต็มที่เนาะ
ครับผม
นะครับ เตรียมมารอบนี้ก็เหมือนเดิมสองวันเนาะ
ครับ
สองวันเหมือนเดิมพรุ่งนี้กลับ่
พรุ่งนี้กลับ บาย
นะ ระหว่างมาที่นี่กับ ไปที่นู่นอันไหนใกล้กว่ากัน
ๆไปนู่นใกล้กว่ายี่สิบ
ยี่สิบโล
ยี่สิบกิโล
แค่นั้นเองเหรอ
ก็ไม่ต่างเท่าไหร่เนาะยี่สิบโล
เหรอนึกว่ามันใกล้กว่าเป็นร้อยเลย
ไม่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 
แค่ยี่สิบเองโอ้ยจากนี้ไปเตางอย
ประมาณนี้แหละ
<laughs> โอ้ยนึกว่า
จะบอกว่าใกล้มันก็ใกล้นะยี่สิบโลบอกไกลมันก็ไกลนะ
ห่าง ยี่สิบโลไม่เยอะ
อืม
นะแป๊บเดียว นึกว่าไกลแบบเป็นร้อยเลยถ้าเป็นร้อยนี่โอเคอยู่
หมูเป็นร้อยมันข้ามจังหวัดแล้วนะ
จ่าเอ็มก็สองวันนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะลุยด้วยกันสองวันนะวันนี้แต่งชุดพร้อมแล้วไหมนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมลุยใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะเร็วๆนี้นะครับตอนนี้งานนะลุงบอกแล้ว เคยแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหมือนเปอร์เซ็นต์ของทองเลย
เหลือไว้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหลือไว้ให้ เอฟ ซี ได้ลุ้น
เออ
อ่า
ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนี่แหละ
ผมดูคลิปอยู่ค่ายผมก็ลุ้นเหมือนกันอู้เก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้าแล้ว
น่าจะเหลืออีกติ่งหนึ่งเนาะ น่าจะเก็บไว้ให้ลุ้น
แต่เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียววันนี้แหละลุย
อืม
ลุยวันนี้น่าจะ
เร็วๆนี้แหละได้ฟังข่าวดีแน่นอน
จริงๆทางเขาทำเร็วอยู่นะทีม
เร็วดิ
ทีมช่าง
เห็นว่าเสริมทัพอีกสองคนเนาะช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมจริงๆถ้าเกิดมีตู้เชื่อมอีกนะเพราะว่าเร็วกว่านี้อีก นี่ตู้เชื่อมสามตู้นี่ยังบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับเลย
อืม
ถ้าเป็นไปได้น่าจะหกตู้ เพราะคนเชื่อมหกคน อืม
สลับกันนะ
สลับกันแต่ตอนนี้คือแบบ ก็ช่างเชื่อมก็ อาจจะ ว่างสามก็เปลี่ยนกันเอาแต่ถ้าครบมือนี่โอ้โหผมว่า สองวันก็ไม่เหลือแล้วเสร็จ
อืม
อ่า แล้วเครื่องตัดก็สอง แต่เครื่องตัดมันก็ว่างอยู่ อ่าเวลาเขาสั่งเหล็กก็ตัดเครื่องเดียวก็ทัน แต่ว่ามันมีเครื่องตัดสอง ถ้าเกิดว่าทำเต็มกำลังจริงผมว่าโอ้ยเสร็จแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คนเยอะคนเยอะ ทีมช่างทำงานอยู่ข้างข้างบนก็สั่งได้หมดเลยข้างล่างก็พร้อม standby
พร้อมสนับสนุนเนาะ
ใช่ ทำงานได้เร็ว นะครับ ทีมมันคือไม่ต้องคิดเลยมากไงมีวิศวะเพิ่นออกแบบให้แล้วไง
อืม
คือเพิ่นก็บอกให้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
วางแผนไว้หมดแล้ว
คือเออเพิ่นวางแผนคือ ทีมที่ทำงานเขาไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรมากมายเลย มีมีวิศวะเพิ่นคิดให้แล้ว
ครับผม
เออก็ดีอย่างหนึ่ง
ดีดีมากๆเลยแหละ
ใช่ นี่เขาเรียกว่าต้องมีวิศวะครับเป็นเพราะอย่างนี้แหละ
ครับผม
<laughs> ใช่ไหมล่ะวิศวกร เขาจะเป็นคนที่คิดให้เราว่าจะต้องทำตรงไหนบ้าง โดยแบบ เราก็ไม่ต้องไปคิดให้มันปวดหัว นะ ตอนแรกผมก็คิดไม่ออกเหมือนกัน พอวิศวะเขาทำโอ้อย่างนี้นี่เอง
จะ
ไม่น่าล่ะ
ไม่รู้ว่าจะย้ายยังไงดิ
อืมไม่น่าล่ะ
ถ้าใน
นึกว่าตอนแรกนึกว่าเอาเครนมาประคองแล้วก็ตัดเลย ความคิด โอ้นึกว่าอย่างนั้น
ต้องยึดนะมันต้องยึดต้องล็อก
ที่ไหนได้
<coughs>
จนออกแบบ นะยับยนนะ กว่าที่เราคิดอีก <laughs> กะแบบว่าเอาเอาไปแบบสมบูรณ์ที่สุดเลย นะน่าจะน่าจะไม่มีอะไรเสียหาย
ให้เสียหายน้อยน้อยที่สุด
น่าจะน้อยที่สุด ดูแล้วนะ
ไปก็ไปประกอบเลยเนาะ
ใช่
<coughs> อ้าวหาเห็ดบ่เนี่ย
อืม
เบิดเท่านั้น
อันนี้ลุยนะวันนี้ พร้อมหรือยังยายเอ็มกินข้าวกินปลายังยัง
ยังเลยเพิ่งตื่น
รอรอกินข้าวเนาะ ผมก็จะกินข้าวกินปลาแล้วก็ลุยเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลงคลิปลงอะไรเสร็จเดี๋ยวก็ไปลุย
ตื่นแต่เช้าแล้ว
อันนี้น่าจะเป็น
ตื่น
ใจเอ็มเคยเห็นเขาย้ายแบบนี้ไหมผมยังไม่เคยเห็น
ครั้งแรก
ส่วนส่วนใหญ่น่าจะ ย้ายเป็นของเครื่องจักรเครื่องอะไรเนาะ
ย้ายก็เป็นองค์เล็กๆไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
ย้ายเป็นองค์อ่ะ
ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ได้ย้ายกันใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่
เออ
นี่ที่นี่ที่เดียวแหละ
เอฟ ซี เคยเห็นไหมย้ายแบบใหญ่ๆขนาดนี้มาก่อน
<laughs> ไม่มีหรอก
น่าจะแบบ ที่เห็นย้ายก็เป็นพระพุทธรูปอะไรเงี้ยเนาะที่
ใช่
ที่ยกง่ายๆอย่างเงี้ย แต่อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่มีการย้ายองค์ปู่ นะที่ใหญ่ขนาดนี้นะต้องใช้รถเท่าไหร่นะรถเครน
ห้าคัน
รถ รถ รถสิบล้อบ่รถสิบล้อรถเทรลเลอร์นะห้าคัน
ใช่
แล้วก็รถเครนอีกคันหรือว่าสองคันนี่แหละสองคันได้เนาะ
น่าจะสองพ
คันเดียวมันยกไม่ได้เลยเนาะ
พยุงอืมยกแล้วก็พยุงด้วย
อืม เครนอีกสอง โอ้ถ้าเกิดวันที่ไปนี่ผมผมว่าน่าจะเป็นขบวนยาวเลยเนาะ
มาหมดมั้ง นำพระอาจารย์พอกพระอาจารย์พลมาหมดมานำขี่รถนำหน้าเห็นว่าป้า
ว่าน่าจะ เฉพาะ
ป้าคุยคร่าวๆนะเวลาเราขี่รถไปจะให้เปิดอิติปิโสไปด้วย เปิดในรถเลย
อ๋อเปิดในรถใช่ไหม
ใช่คือสวดให้องค์ปู่ไป
เออ เพราะฉะนั้นก็แค่แค่รถเครนกับไอ้รถสิบล้อเนี่ย รถเทรลเลอร์เนี่ยห้าคันแล้วก็อีกรถเครนอีกสองเนาะห้าหกเจ็ด รถเทรลเลอร์มันยาวนะ
แล้วก็มี แรงศรัทธาก็น่าจะมาร่วมแห่ด้วยเยอะอยู่นะ
เพราะว่าเยอะนะเพราะว่าน่าจะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีอะไร
น่าจะหลายคันอยู่เป็นขบวนเนาะ
อืม รถ YouTube อีก
อืม เพราะว่า YouTube ของเราเราก็มีกันรถกันหมดทุกคนเนาะก็น่าจะเป็นไปเป็นขบวนเนาะ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นอลังการนะเพราะว่าน่าจะเป็นขบวนอลังการอยู่
น่าจะได้ขอขอรถนำด้วย
เอาเขาขอแล้ว
อืมอืม
ทางทางลุงป้าขอแล้ว
อ่าต้องได้รถทำขบวนเนาะเพราะว่า
ไปขออนุญาตขออะไรทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
คุณขอเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่วันเวลา ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าเราทำงานอย่าง
อ่าทาง ดูดูประเมินไปวันต่อวัน
เราทำงานอย่างให้มีความประณีตที่สุด
วันเวลา อืม
อืม
รอให้ถึงวันนั้นอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
ขนลุกนะ อืม